สวัสดีค่ะ
บ้านพี่จอยของร้านพี่จอย อร่อยไม่อร่อยบอกอร่อยมันมีน้ำเต้าหู้ยีนะพี่จอยไม่รู้เคยแกะหรือเปล่า
อุ้ ย สบายสบาย
ไม่ต้องเกรงค่ะแกะเคสเฉย
It's a good morning. Sun is shining, birds
ๆสวย
ตลกสวยมาก
You smiling back at me.
นะคะเช็คหน่อยนะเช็คหน่อย
Got the boat hooked on the back of the truck.
นะเช็คนะ
We got nowhere else to be. It's a good morning.
เหมือนมันจะเรียวมันจะดูพุ่งอีก
ตรงนี้ก็จะ
มันจะดูพุ่งตรงเนี้ยค่ะตรงช่วงเนี้ยตอนเนี้ยมันยังมันยังมีความแบบบวมอยู่ออกมาข้างนอกเนี่ยค่ะ
แคบไปอีก อ๋อ บวมๆอยู่ค่ะ แล้วตรงเนี้ยเวลายิ้มเราก็จะไม่บานแล้วเราก็จะอยู่แค่นี้
แต่ มันจะน้อยลง
ก็สวย
ให้ดูด้านข้างเห็นไหม
เออแล้วแล้วทีเนี้ยก็มีมีแบบคนรู้จักพี่จอยชอบบอกว่าเดี๋ยวต่อไปเนี้ยจะไม่ถ่ายมุมหน้าหรอกจะหันข้างถ่าย
หันข้าง อะไรนะคุยกับเพื่อนอะไรนะ
<laughs>